สวัสดีครับผมบอยประกอบน,นะครับ ว่าทำไมผมถึงเลือกซิปเวโปรตีนพัทนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะคุณประโยชน์นั่นเองซิปเวโปรตีนพัทส่วนนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเวฟโปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับเหมาะมากๆเลยสําหรับคนที่ชอบออกกําลังกายเพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งของเวฟโปรตีนเนี่ยก็คือเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอเวลาที่เราเออกกําลังกายไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีการยืดมีการฉีกซิปเวโปรตีนเนี่ยจะเข้าไปช่วยเสริมตรงนี้ทําให้กล้ามเนื้อของเรานะฮะมีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีกล้ามที่ดูดีเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น สำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่กําลังต้องการที่จะดูแลรูปร่างตัวเองอยากจะเรียกว่าคุมน้ําหนักชิฟเวโปรตีนพัทเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับระหว่างมื้ออาหารเรียกว่าเป็นมื้อว่างนะครับผมอร่อยอยู่ท้องนะฮะแล้วก็ได้คุณประโยชน์จากสารอาหารครบถ้วนนะครับผมอันนี้เป็นประโยชน์หลักๆที่สําคัญมากๆเลยนะฮะปโปรตีนที่อยู่ในชิฟเวโปรตีนพัทนี้นะฮะเป็นโปรตีนที่นําเข้าจากสหรัฐอเมริกาเพราะนั้นมั่นใจได้นะ